สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คัน Toyota Camry นะครับ ปี 2002 2.4Q ตัวท็อปสุดนะครับ คันนี้สวยๆครับ สีสันโดยรวมสวย ยางปี 2023 เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับได้ปกตินะครับ 89,000 บาทนะครับ VIP Camry นะครับ ออปชั่นครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ มาเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่ ตลิ่งชันกรุงเทพนะครับ ใครสนใจโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ สีสันโดยรวมสวยครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ 89,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ภายในก็งามนะครับ เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีจอ Android แถมนะครับ จอ Android 9 นิ้ว ใช้งานได้ปกตินะครับ YouTube ได้ครับ รถโดยรวมสวยนะครับ 89,000 บาทนะครับ รถสภาพดีภายในงาม กว้างขวางนั่งสบาย มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีแอร์แถว 2 นะครับ เย็นทั่วถึงแน่ครับ แล้วก็สวยๆ สภาพนี้นะครับ 89,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มีเอกสารครบถูกต้องทุกอย่างนะครับ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังนะครับ โดยรวมสวยนะครับคันนี้เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับเผื่อใครกำลังหารถใช้งาน ที่เหลือก็มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ใกล้ก็ได้เปรียบนะครับ และสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบจริงนะครับ มีบริการจัดส่งให้นะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับ รถโดยรวมสวยครับ สภาพงามน่าสนใจเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับ มาดูได้ครับ มาลองขับได้เลยครับ ตลิ่งชันบางแคนะครับ กรุงเทพใครใกล้ย่านนั้นนะครับ มาได้เลย โดยรวมสภาพดีมากๆนะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารุ่นนี้นะครับ นี่ครับ มีแอร์แถว 2 นะครับ เย็นทั่วถึงแน่นอน สนใจหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของกลุ่มคัมรี่นะครับ โดยทั่วไปก็ถือว่าเป็นรถที่ทนทานแล้วก็ใช้ง่ายครับ แต่การกินน้ำมันก็จะระดับหนึ่งนะครับ รถไม่เคยแก๊สนะครับคันนี้มาดูได้ครับ มาลองขับได้เลยครับ นี่นะครับ ใครที่สนใจกับสภาพกับราคา และรับการอัตราการกินน้ำมันได้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ รถทรงหรูกว้างนั่งสบายมีออปชั่นนะครับ ส่วนมากหลาย ๆ ท่านเขาซื้อไปหรือเขาก็จะเอาไปติดแก๊สกันนั่นแหละครับ ถ้าใครไม่ถนัดก็ติดแก๊สครับ สะดวกดีครับ ประหยัดด้วย ได้ความหรูหรา ได้สมรรถนะของช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์ก็ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ นะครับ 89,000 บาทครับ รถอยู่ตลิ่งชันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เผื่อจะใครหารถใช้งานนะครับ คันนี้สวย ๆ ครับ